แบ่งเวลาฉบับไม่มโนและที่สำคัญไม่ต้องลบ IG ไม่ต้องลบ Twitter ด้วยทำให้เราเหมือนมีเวลาเยอะขึ้นมากกว่าคนอื่น ที่แบบเป็น trigger ได้ดีมากคือยามให้เราอะ save พลังงานไว้ทำความฝันได้ตามที่ตัวเองต้องการ สามารถที่จะเอามาเป็นเวลาเพิ่มเติมขึ้นมาได้ด้วยตอนนี้มันยังเหลือบทอะไรต่างๆ ก็อะไรก็ตามที่เราคิดว่าเราทำได้แค่นี้เราไป สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเฟยกับช่อง easybio นั่นเอง ช่องที่เราจะติวชีวะ และก็มีเทคนิคการเรียนเหมาะกับทุกเพศทุกวัยไม่ใช่แค่วัยเรียนนะคะ วัยทำงานก็สามารถติดตามได้ เพราะว่าจะมีทริคดีๆกับการใช้ชีวิตการแบ่งเวลาอะไรอย่างนี้ต่างๆมาด้วยนะคะ วันนี้หลังไมค์กันมาเยอะมากครูฝ้ายคะไม่ทันแล้วค่ะใกล้สอบใกล้นู่นใกล้นี่โอ้โหการบ้านก็เยอะกิจกรรมก็ ประหนึ่งว่าจะต้องเรียนอีก5ปีนะคะการบ้านอ่ะวันนี้ครูฝ้ายจะมาบอกวิธีแบ่งเวลาฉบับไม่มโนและที่สำคัญไม่ต้องลบ IG ไม่ต้องลบ Twitter ด้วยเพราะหลายที่บอกว่าให้ลบไปเลยนะแอปพวกนี้แต่นี่ไม่ต้องลบ เราไม่ต้องบังคับมากด้วย ใช้วิธีการอะไรยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยขอกำลังใจด้วยกันกดไลค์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 นะคะ จะได้มีกำลังใจในการที่จะทำคอนเทนต์ดีๆ มาให้กับเด็กๆนั่นเองค่ะโอเค เรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะสำหรับข้อแรกเนี่ยอย่าดูถูกเวลาเล็กๆน้อยๆนะคะ เช่นเวลาพัก เวลาเปลี่ยนคาบ เวลารอรถนะคะ เวลาเดินทางอย่างเงี้ย สามารถที่จะเอามาเป็นเวลาเพิ่มเติมขึ้นมาได้ด้วยนะคะ สามารถที่จะเอาไปแบบท่องศัพท์นะเราวางแผนก่อนเลยว่าอ๋อวันนี้เรามีเดินทางเรามีนู่นนี่นั่น เอาคำศัพท์สมุดเล็กๆไปนะคะ หรือว่าเป็นแบบ short note ที่เราจดไว้เงี้ยเอาไว้อ่านเวลาแบบว่างๆหรือเวลานิดหน่อย หรือช่วงอยู่โรงเรียนนะคะ ก็มีเวลาก็เอาการบ้านขึ้นมาทำพยายามทำให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะคะ หรือเอาใช้ในเรื่องของการฟังเข้ามาช่วยก็ได้นะคะ อย่างเช่นแบบช่อง easybio อย่างเงี้ยก็จะมีคลิปติวชีวะเยอะอยู่นะ ก็ฟังไปด้วยนะคะ เวลาทำนู่นทำนี่อาบน้ำเวลากินข้าวทำให้เราเหมือนมีเวลาเยอะขึ้นมากกว่าคนอื่น นั่นเองนี่คือข้อแรกนะคะ ข้อที่ 2 ให้ทำจำนวนชั่วโมงรวมไปเลยว่าใน 1 สัปดาห์เราจะอ่านกี่ชั่วโมงทำไมไม่เซตเป็นวัน เพราะว่าบางวันเนี่ยเราอาจจะมีเวลาว่างเยอะ บางวันเรามีเวลาว่างน้อย บางวันการบ้านเยอะ บางวันมีกิจกรรมเลิกดึกอะไรเงี้ย ดังนั้นให้ทำไว้เลยว่าสมมุติสัปดาห์นี้จะอ่านให้ได้ 15 ชั่วโมงนะคะ บางวันอาจจะได้ 3 บางวันได้ 4 บางวันได้2เงี้ย แต่รวมแล้วต้องได้ 15 ชั่วโมงนะ อันนี้ก็คือข้อที่ 2 นั่นเองนะคะทำจำนวนชั่วโมงรวมต่อสัปดาห์ออกมา ข้อที่ 3 ก็คือถ้าตอนนี้มันยังเหลือบทอะไรต่างๆ ก็ให้เขียนออกมานะคะ อย่าให้มันอยู่แค่ในหัวให้มันเขียนออกมา มันจะลดความกังวล ก็เขียนสิ่งที่เหลือที่จะต้องทำ เช่นจำนวนบทของฟิสิกส์จำนวนบทของเคมีจำนวนบทของชีวะบทไหนบ้าง จากนั้นเอาที่เหลือเนี่ยไปยัดลงปฏิทินว่าอ๋อเอาข้อสอบทำพศนี้ทำสัปดาห์นี้ บทนี้อ่านตรงนี้ตรงนี้นะ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะทำให้เราหายกังวล เพราะว่าเราจะเห็นแล้วอ๋อถ้าเราทำตาม step เนี่ยเราจะไปเรียนไปทำข้อสอบจบตอนประมาณเดือนนี้เดือนนี้เดือนนี้ ถ้าทำได้ตามแผน ทีนี้เราก็จะทำให้เราดูด้วยว่าถ้าฉัน skip ไปไม่ทำตามแผน มันจะไม่ทัน อันนี้ก็คือข้อที่สำคัญเลยให้เขียนออกมาแล้วก็เซตลงปฏิทินนะคะสำหรับข้อที่ 4 ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลจะทำไม่ได้เลย ถ้าเราไม่รู้ว่าเราเสียเวลาไปกับอะไรนะคะ ซึ่งที่จริงแล้วเด็กๆ หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเสียเวลาไปกับอะไร ถ้าไม่แน่ใจก็ลองดูในสมาร์ทโฟนของเราก็ได้ เขาก็จะมีการบันทึกไว้อยู่ว่าเราเสียเวลาไปกับแอปพลิเคชันอะไร และเหมือนที่บอกไปในต้นคลิปไม่ต้องลบ แต่ให้ใช้วิธีการปิด notification ในช่วงเวลาที่เราใช้สมาธิเยอะๆนะคะ ช่วงเวลาอ่านหนังสือให้ปิดไปเลย พักคือพักเรียนคือเรียนนะคะ ไม่ต้องลบแอป เพราะอะไร อะไรก็ตามที่มันบังคับเราเกินไป อะไรที่มันฝืนใจ ไม่ว่าคนเพศไหนอายุเท่าไหร่ก็ไม่ชอบ ดังนั้นทำอะไรที่รู้สึกว่าตัวเองไม่โดนบังคับเกินไป ก็ใช้วิธีการปิด notification หรือตั้งกฎกับตัวเองว่า ถ้าฉันจะไม่เช็ค IG จนกว่าจะถึงบ่าย3ฉันจะไม่ดู YouTube จนกว่าจะถึง6โมงเย็น ฉันจะไม่ไถ IG จนกว่าฉันจะอ่านบทนี้จบอะไรอย่างเงี้ย คือตั้งกฎกับตัวเองไว้นะคะแล้วก็ทำตามด้วยนะจ๊ะ ไม่ต้องลบแอป แต่ต้องปิด notification แล้วก็เซตเขาเรียกว่ากฎของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ก็คือเรื่องของการหา trigger การหา trigger คืออะไร ก็คือเวลาที่เราจะทำอะไรแล้วมันมีสิ่งมากระตุ้นนะ นั่นแหละคือ trigger ของเรานะคะ สิ่งที่แบบเป็น trigger ได้ดีมากคือเวลากับสถานที่ค่ะ เช่น ยกตัวอย่างนะ3 ทุ่มฉันจะต้องอยู่บนโต๊ะอ่านหนังสือแล้ว ฉันจะต้องอยู่บนโต๊ะทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย3 ทุ่มครึ่งฉันจะต้องจับหนังสือแล้วนะ อันนี้คือ trigger ด้านเวลานะคะ ต่อไป trigger ด้านสถานที่ยกตัวอย่างเช่น พอฉันถึงบ้านปุ๊บ ฉันจะอาบน้ำทันที พอถึงบ้านปุ๊บ ฉันจะเข้าห้องเพื่ออ่านหนังสือทันที อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า trigger เรื่องของสถานที่นะคะ ลองหา trigger ของตัวเองค่ะ อย่างเช่นครูฝ้ายก็จะตั้งไว้เลยว่าสมมุติว่าครูฝ้ายเริ่มงาน9โมงอย่างเงี้ย9โมงต้องอยู่โต๊ะทำงานแล้วนะ หมายความว่าก่อนหน้านั้นต้องรีบตื่นรีบทำกับทำอาหาร กินอาหารอะไรทุกอย่างอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ต้องเซตตัวเอง9โมงต้องอยู่บนโต๊ะทำงานแล้วนะ แบบนี้คือการหา trigger ต่อไปนะคะ ข้อที่ 6 คือเรื่อง obsession time นะคะ ก็คือเป็นการทะลุขีดจำกัดของตัวเองนะ การอ่านหนังสือมันก็เหมือนนักวิ่งนะคะ ถ้าเราวิ่งด้วยความเร็วเท่าเดิมไปเรื่อยๆนะคะ ระยะทางเท่าเดิมไปเรื่อยๆ มันจะไม่มีการพัฒนา ดังนั้นให้หมั่นหา obsession time ของตัวเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นจากเดิมเนี่ยวันเสาร์จะทำข้อสอบย้อนหลังประมาณ 4 พศ ลองเพิ่มเป็น 6 ดูนะคะ จาก 4 เนี่ยต้องไม่เพิ่มเป็น 20 นะ อันนั้นเขาเรียกว่ามันเวอร์ไป ลองเพิ่มเป็น 6 เพราะอะไร มันเหมือนนักวิ่ง ลองเพิ่มระยะ ลองเพิ่มความเร็วขึ้นอย่างเงี้ย มันจะได้ทะลุเพดานของขีดจำกัดของเราขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะคะจำไว้ว่าอวัยวะที่ขี้เกียจที่สุดคือสมองของเรา มันจะพยายามทำอะไรก็ได้ให้เราอะไม่เปลืองพลังงานเยอะที่สุด เพราะว่ามันเป็นหลักการอยู่แล้ว เพราะร่างกายของเราก็คือเหมือนร่างกายของมนุษย์ยุคหินสมัยก่อน ไม่ได้มีอาหารเยอะ ดังนั้นเขาจะพยายามให้เราอะ save พลังงานไว้ เพราะไม่ใช่ว่าจะมีอาหารกินทุกวันแบบนี้นะคะ ดังนั้นอะไรก็ตามที่เราคิดว่าเราทำได้แค่นี้ เราไปได้มากกว่านั้นเชื่อครูนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วคือการทำ feedback แบบไม่หลอกตัวเองนะคะ ว่าใน 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราทำได้ทุกข้อไหม เราทำตรงตามเป้าหมายหรือเปล่า แล้วมีอะไรที่เราแบบมันเป็นข้อบกพร่องหรือเอ้ยสัปดาห์นี้เราดีมากเลยอย่างเงี้ยนะคะ พอเรารู้แล้วว่าอ๋อไม่บังคับตัวเองเกินประมาณนี้แล้วเราอ่านได้ดีมากเลยเราก็จะได้รู้ว่าฉันจะได้ทำวิธีทางนี้นะคะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นการทำ feedback เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับ 7 ข้อนี้นะคะ ก็อยากให้เด็กๆทุกคนนะคะ เอาไปปฏิบัติปรับให้เข้ากับรูปแบบของตัวเองเหนือสิ่งอื่นใด key คืออย่าบีบบังคับตัวเองเกิน และก็ต้องไม่สบายกับตัวเองเกินนะคะ แล้วก็หวังว่า 7 ข้อนี้จะทำให้เด็กๆนะคะ อ่านหนังสือได้ดีขึ้นแบ่งเวลาได้ดีขึ้น แล้วก็ทำตามความฝันได้ตามที่ตัวเองต้องการนะคะ แล้วก็ถ้าเอาไปทำแล้วได้ผลยังไงนะคะ มาเล่าให้ครูฝ้ายฟังด้วยนะคะ หรือใครมีวิธีการที่แบ่งเวลาแบบอุ้ยทำตามนี้ดีมากก็คอมเมนต์แชร์กับเพื่อนๆได้ที่ข้างล่างเลยนะคะ รอคุยกับทุกคนอยู่นะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย